พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิในการเตรียมแผนแนะนำรถสปอร์ต 250 และ 300 ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือรุ่น Ninja 250 และ Ninja 300 ของปี 2018 ครับ หลังจากที่ Honda ได้มีการเปิดไพ่เล่นด้วยการเปิดตัวคอนเซปต์ไบค์ CBR 250 RR ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2015 หรือปลายปี 2558 ที่ผ่านมา โดยได้มีการประกาศให้ทุกค่ายได้ทราบล่วงหน้าครับว่า Honda เอาจริงนะครับด้วยการเปิดตัวรถต้นแบบ CBR 250 RR รุ่นใหม่ในแบบ Sport Race Replica หรือ RR รหัสที่ร้อนแรงของ Honda ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดีไซน์ของมันนั้นนะครับให้ความก้าวร้าวดุดัน เช่นเดียวกับคอนเซปต์ของ Kawasaki ที่เรียกกันว่า Aggressive Design และในช่วงต้นปี 2559 ที่ผ่านมา Kawasaki ได้มีการทิ้งไพ่ของตัวเองออกมาก็คือรถต้นแบบที่ได้มีการปล่อยภาพหลุด ซึ่งทีมงาน R&D ของ Kawasaki นั้นพิจารณาแล้วเห็นว่าสู้ CBR 250 RR ไม่ได้ จึงได้หงายไพ่โฉมใหม่ของ Ninja 250 ออกไป และตั้งเป้าการออกแบบใหม่ ด้วยเป้าหมายก็คือต้องดุกว่า โหดกว่า CBR 250 RR และภาพนี้ก็คือภาพ render นะครับของนิตยสาร Young Machine ในญี่ปุ่น ที่ได้มีการคาดคะเน มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ โดยได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ของคาวาซากิในญี่ปุ่นว่าโฉมเก่าที่ทิ้งไปแล้วนั้นเป็นเพราะเหตุไร และนี่ก็คือคำตอบของ Ninja 250R โฉมใหม่ ที่นิตยสาร Young Machine ได้มีการออกแบบไว้ให้ดูกันครับว่าจะโหดดุแค่นี้เพียงพอหรือไม่กับการต่อกร CBR 250 RR โดดเด่นด้วยความแหลมคมของไฟริ่งหน้าคล้ายคลึงกับ Ninja H2 และไฟหน้า LED แบบ 4 ดวง มาพร้อมกับ Upside Down หน้า เรื่องราวโฉมใหม่ของ Ninja 250 จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ